โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับพี่พีทแล้วก็น้องอูนะครับ น้องอูเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานของเรา
ครับผม
ในวันนี้มันมีอยู่ประเด็นหนึ่ง
อืม
จากงานเมื่อวานเนี่ยแหละ
เป็น
เป็นงานฟุตบอล
อ่า เป็นเกมฟุตบอลไทยลีก
ไทยลีกอืม
ไทยลีก
อืม
น้องอูดูไหม
นัด
อ่าไทยลีกก็มีดูผ่านตาบ้างครับ
ผ่านตาปกติดูอะไร
ดูพรีเมียร์อย่างเดียว
พรีเมียร์ลีกอ่ะพี่พีทอ่ะ
อืมก็ผมดูหมดเลยครับ ดูทั้งไทยลีก
อ่า
พรีเมียร์ลีก แล้วก็ฟุตบอลหรือว่ากีฬาหลายอย่างที่มันเป็นกระแสใน ในแบบว่า worldwide อ่ะ
อืม
ดูหมด ผมเป็นคนจริง
โอเค
คนกีฬาตัวจริง
โอเค
อืม
ไม่ดูสักอย่างไม่ต้องหันมามองพี่พีทไม่ดูสักอย่างแต่ประเด็นเนี่ยคือมันมีงานอยู่ว่ามันมีการเล่นมุก
อะไร อืม มีดราม่า
มีดราม่าจากการเล่นมุก
ฉายหนังซ้ำอีกสักรอบแต่ลูกนี้มันเบาเกินไปครับคนนี้ไม่ยอมเลยครับกิติพงศ์ ลูกนี้ไม่ยอมยิงแบบพี่ตูนนะฮะ ยังไงฮะ ยิงแบบไซด์ก้อยครับ
อ่า นัก นักพากย์รายเนี้ย เป็นนักพากย์ชื่อดัง เอ่ยชื่อได้
อืม
เพราะเขาออกมายอมรับแล้ว
อ่ะเอ่ยชื่อได้เขาคือต้ามิสเตอร์ทีม
คุณ ใช่ รู้จักไหม อูต้ามิสเตอร์ทีม
ที่ที่เป็นนักร้องเอ่อไอ้หน้ากากอะไรสักอย่างใช่ไหม
เป็นนักร้องอะไรเราบอกเป็นนักพากย์
เออนัก
ไม่คือเขาเป็นปัจจุบันเนี้ยเขาเป็นนักพากย์แล้วแต่เมื่อ
เป็นนักร้อง
เออ
ก่อนอ่ะเขาเป็นนักร้อง
อ๋อ
เออเขาเขาร้องเพลงอะไร
ไปออกรายการ
มิ อ่ะ มิสเตอร์ทีม วงมิสเตอร์ทีม
ถ้า
ท่า
รู้จักไหม
ผ่านผ่าน
อ่า ท่า แล้วก็มี
จำไม่ได้แล้วมันนานมาก
แล้วก็มีเจ้าช่อมาลี
เจ้าช่อมาลี
อ่าคนนี้เขาเป็น
อืม
อ่า นักร้อง วงมิสเตอร์ทีมเขามีนักร้องหญิง นักร้องชาย คนนี้คนที่ร้องเพลงท่า
อืม
ผู้ชาย หุ่นจะท้วมๆหน่อย
อืม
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 อ่า แต่เขาเนี่ยก็เป็นนักพากย์กีฬาด้วย
อ่ะปัจจุบันคือผันตัวมาเป็นนักพากย์แล้ว
อืม
อ่า
เสร็จดราม่านี้มันคืออะไรพี่พีท
เมื่อวานเนี่ยเกมระหว่าง บี จี และสุโขทัยนะ เป็นเกมนัดชี้ชะตาแชมป์ของ บี จี เลย นาทีที่ แปดสิบสี่
เดี๋ยวก่อนแทรกนิดนึง บี จี นี่ทีมอะไรอ่ะ
บี จี นี่บางกอกกล๊าส
อ๋อบางกอกกล๊าส
อ่า ทีมดังย่านปทุม
อ่ะใช่
นะฮะ อ่า ที่ปีนี้เนี่ยโหทุ่มทุนไปมหาศาลเพื่อที่จะคว้าแชมป์ครั้งแรกให้ได้ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึง มาพูดถึงดราม่านี้ก่อน
อ่ะ
คุณต้ามิสเตอร์ทีมเนี่ยเขาพากย์เกมคู่นี้พากย์สด
อืม
ผ่านช่องที่เป็น คือเป็นช่องสาธารณะเลยอ่ะ
อืม
ช่องดังเลยอ่ะ
อืม
นาทีที่ แปดสิบสี่ เนี่ย นักเตะของ บี จี เนี่ย ยิงประตูไปแบบเข้ามือผู้รักษาประตู อ่า แล้วทีนี้เขาก็เลยพากย์ว่า โอ้โห จังหวะนี้ ถ้ายิงแบบพี่ตูนเนี่ย
อืม
ได้ประตูไปแล้ว
อ่ะฮะ
นักพากย์คนหนึ่งก็ชงต่อเลย ชงว่า
อืม ยิงยังไงวะ
เขาก็บอกว่ายิงแบบไซก้อย ไอ้คำว่าไซก้อยเนี่ย ความหมายในฟุตบอลก็คือ ยิงลูกได้ข้างเท้า
อ่ะค้างเท้าให้มันออกไปทางนิ้วก้อย
ใช่
อ่า แต่เจตนาของคุณต้ามิสเตอร์ทีมเนี่ย เขาจะเล่นมุกว่าคือไซก้อย ก็คือไปเกี่ยวข้องพาดพิงถึงตูนบอดี้สแลม
พี่ แรมกับพี่ก้อย
ก้อยรัชวิน
อ่า
อื
อ่า มันก็เลยกลายเป็นดราม่าว่า
ม
เฮ้ยมันไม่เหมาะสมนะเว้ยแล้วนี่มันเป็นการพากย์แบบเป็นทางการอะ
อืม
เล่นมุกสองแง่สองง่ามอย่างงี้บางทีเด็กดูเยอะ
อืม
อือฮึ
อ่าแล้วก็ดราม่ามันก็ลุกลามนอกจากชาวเน็ตแล้วยังมีผู้บรรยายชื่อดังอย่างคุณฟลุกจากช่องฟลุกแฟมิลี่คนนี้ก็เป็นนักพากย์เหมือนกันเขาก็โพสต์รูปเด็กดูบอลว่าเฮ้ยพากย์แบบเนี้ย เด็กดูอยู่
อืม
มันจำไป อ่ะมันจำไปมันอาจจะไม่ไม่ดีอ่ะมันไม่สมควรใส่มุกเข้ามา
อ่ะ คือถ้าพูดไปเนี่ยนักพากย์เนี่ยมันก็คือเป็นบุคคลสาธารณะ
ใช่
ที่มีสื่อ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ออกไปเนี่ยมันควรต้องผ่านการกลั่นกรองละใช่ไหมประมาณนั้นเนาะ
ด้วยความที่เป็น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 เทปเป็นการพากย์สดด้วย
เป็นรายการสดอ่ะอ่า
ใช่แต่ว่านักพากย์ส่วนใหญ่อ่ะโอเคจะใส่ความสนุกสนานลงไปอ่ะมันมันก็มีเราก็ไม่ได้ผิดเพราะพักหลังก็มีการแนวทางการพากย์ใหม่ๆเกิดขึ้น
อ่า
อ่ะก็ยังมีอย่างไอ้นี่ยิงข้ามคานก็ยิงนกอ่าอ่าแล้วก็มีอะไรอ่ะมุก
อืม
เอ่อยิงแบบนี้ส้วมสกปรก
คืออะไร
คือ
ทั้งเดียว
คือคืออะไรล่ะ
คืออะไร
กดไม่ลง
อ๋อ
อ่าคือก็จะมีการเล่น้มุกคือเพื่อเพิ่มความวาไรตี้ในการอ่า
โอ โอโอเค คือการเล่นมุกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ entertain อยู่แล้ว
อ่า
เพียงแต่ว่ามุกครั้งเนี้ยมันเป็นมุกที่มันสองแง่สองง่าม
ซึ่ง ซึ่ง character ของคุณต้ามิสเตอร์ทีมเนี่ยเขามีความวาไรตี้แบบนี้เยอะ
อืม
ลูกโขกบางทีเขาใช้คำว่าเคก
อ่ะมันก็ยังได้อยู่โอเคมัน
ใช่
ภาษา
อ่าซึ่งซึ่งเหตุการณ์เนี้ยที่บอกว่าไซก้อยเนี่ย
อืม
ก็พอถูกวิจารณ์มากๆเขาก็ได้โพสต์ขอโทษแล้วนะ
อืม
มา
บอกว่าคิดน้อยไปหน่อยคือจังหวะนั้นน่าจะสนุกปาก
น่าจะสนุกอยู่
อืม
อารมณ์พาไป
อารมณ์พาไป
รู้เท่าไม่ถึงการ
อืมแล้วอู๋เคยไซส์ไหมไซส์ก้อยอ่ะแบบยิงไกลนะแล้ว
เคยเคยเคยข้างเท้าข้าง
เหรอ
ข้างขวา
เป็นไงบ้างอ่ะ
เลี้ยวเข้า เข้าโกเหรอ
เข้าลงแล้วอ้าว ก็เข้าโกไงถูกแล้ว
ข้ามข้ามมันไปครับ
เออ อ่ะทีนี้โอเคดราม่าตรงเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในดราม่าที่วันนี้คนก็พูดถึงเยอะ
อืม
อ่ามันความไม่เหมาะสมในการพากย์แหละอ่าทีนี้มันมีอ่าเกมคู่นี้ก็เป็นประวัติศาสตร์
อ่ะแล้วผลเป็นไง
เป็นประวัติศาสตร์อ่ะก็ บี จี นะครับหรือบางกอกกล๊าสเอาชนะสุโขทัยไปได้สองประตูต่อศูนย์
อืม
คว้าแชมป์ไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรสิบสองปีในรอบสิบสองปีและก็ยังเป็นการคว้าแชมป์ไทยลีกเร็วที่สุดพูดง่ายๆก็คือเกมยังไม่จบยังไม่ยังไม่แข่งไม่ครบเลยเนี่ยได้แชมป์ไปละ
อืม
อ่า
ได้ด้วยเหรอ
เอ้าก็คะแนนมันห่างแล้วอ่ะห่างจากอันดับสองจนแบบเกมถ้าเตะครบอันดับสองก็ตามไม่ทัน
ก็ได้
อ่าพูด
ต่อให้ต่อให้อ่ะสมมุติบางกอกกล๊าสแพ้รวดเลย
ก็ก็ยังได้แชมป์คือตอนนี้การันตีแชมป์ไปละ
อันดับสองชนะ โอ้โห
อ่าเร็วสุดเหลืออีกกี่นัดโอ้
ไม่รู้ครับ
<laughs> ไม่รู้อีกแล้ว
บี จี นี่ที่มีดีโก้ปะ
เออดีเอโก้อะ
หลุยส์ซานโต้อะนะ
เออเออเออนี่แหละเอ้ยเออเนี่ยปีเนี้ยเขาเสริมทัพเยอะ
อ๋อ อ่า
อืม
อ่ะเมื่อก่อนมหาอำนาจฟุตบอลไทยจะมีบุรีรัมย์เมืองทอง
เอาบุรีรัมย์เมืองทอง
แต่ปีเนี้ย บี จี เนี่ยทุ่มทุนเขาซื้อทั้งตูนเยส
อืม อืม
อดีตกองหลังของบุรีรัมย์ตอนย้ายก็มีดราม่าว่าจะย้ายไปต่างประเทศอยู่ดีๆมาเข้ารัง
อืม
บี จี มีทั้งวิกเตอร์คาโดโซแล้วก็ได้ธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของไทยเลยนะกองหน้าที่ไปเล่นที่ญี่ปุ่นเนี่ย แล้วก็คนสุดท้ายอย่างที่บอก
ดิโก้
อดีตอ่าดิโอโก้หลุยส์ซานโตอดีตกองหน้าของบุรีรัมย์ถือว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยลีกเลยเ
คนนี้สุดยอด
อืม
ขาไปดึงตัวกลับมาจากมาเลเซียซื้อตัวกลับมาจากมาเลทีมมาเลเนี่ยเขาทุ่มเงินซื้อไปปีหนึ่ง
เออ
บี จี ดึงกลับมาก็ปีนี้ได้แชมป์เลยโอ้โหแบบ
เมื่อกี้เสริมทัพมีใครบ้างนะพี่พีท
มีวิกเตอร์คาโดโซอันเดรสตุนเยส
อ่ะ อ่าฮะ
ธีรศิลป์แดงดา
ธีรศิลป์แดงดา
แล้วก็ ดิโอโก้หลุยส์ซานโตคือจริงๆอ่ะมีมีมีคนอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็น
อ๋อชื่อคุ้น
อ่าธนบูรณ์เกษารัตน์คือตัวทีมชาติไทยดึงมาหมดเลยแล้วก็ตัวนอกเนี่ยเอาแบบเกรด A
ๆอืม
เพราะว่าเรียนดีไงได้เกรด A
อืมถ้าเรียนไม่ดีอ่ะ
ก็ตกไงซ้ำชั้น
ของเลย
นี้วันนี้วันวันศุกร์แล้ว
ได้
อืม
แต่อย่างพี่แฟน บี จี
อืม
อืม
โหเมื่อวานได้แชมป์แล้ววันนี้วันศุกร์ด้วย
อืม
เดี๋ยวต้องไปฉลองให้หน่อย
แห่ไหมขึ้นขึ้นรถแห่ไหม
เออก็เนี่ยเดี๋ยวต้องไปฉลอง บี จี เนี่ยเขา โอ้โหสิบสองปีอะคิดดูยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะ
สิบสองปีได้แชมป์เหรอ
ก็สิบสองปีเตะมาไม่เคยได้แชมป์เลยไงเนี่ยเดี๋ยว ผมอะแฟนบางกอกกล๊าสอยู่แล้วแฟนเก่าแก่เลยเชียร์มาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยสิบสองปีได้แชมป์ เนี่ยถือว่านานมากเลยนะ
มีทีมหนึ่ง
ทีมอะไรวะ
ลิเวอร์พูลสามสิบปีเพิ่งได้แชมป์
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อแซมครับ
นั่นแน่
เดี๋ยว <laughs> มาโยนกูเฉยเลย
อ่าแล้วอ่าเอาอูเชียร์ทีมอะไร
เชียร์อาร์เซนอลครับ
เอาบอลไทยดิ
บอลไทยไม่ดู
เอาสักทีมมาที่รู้จักอ่ะ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์มีมีนักเตะใครบ้างเก่ง
เอ่อแต่ก่อนอะชอบ
ๆสมรัก
ธีราทร
เหรอ
อืมแต่ทีนี้เขาย้ายไปแล้วก็เลยเลิกดูไปเลย
อ้าวแล้วแซมครับ
อ่ะไม่ดูไม่ไม่ไม่รู้จักเลย
นักบอลไทย เอาเอาเอาสักคนที่แบบรู้จักอ่ะไม่ต้องเป็นยุคนี้เคยได้ยินชื่อเราจะพูดถึงว่าเอ้ยบอลไทยก็บูมเหมือนกัน
อ่ะ ธีรศิลป์แดงดาอย่างเงี้ยรู้สารัชอยู่เย็นรู้
อ่า เออ
เมสซี่เจรู้
เอาเหรอ
อ่ะ ถามว่าเชียร์ทีมอะไรเอาทีมอะไรเดีย
ก็
ท่าเรือได้ไหม
ได้ดิอ่า ได้ได้ได้
<laughs> ท่าเรือดังอยู่
ถ้าถ้าเรือมีมาดามแป้งไงอ่ามาดามแป้งเป็นผู้บริหาร
อ๋อเหรอ แล้วมาดามเดียล่ะ
อ๋อมาดามเดียเนี่ยขวัญใจเลยสวยเก่ง
อืม
เคยเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลทีม ยู ยี่สิบสาม นะภาพที่คนไทยจำได้เนี่ยคือภาพที่พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกองกลางที่ตอนนี้สังกัดเชียงรายเนี่ย
อืม
ตอนนั้นไปเตะบอล ยู ยี่สิบสาม บอลรายการอะไรไม่รู้แล้วยิงเข้าแล้วแบบเป็นประตูตัดสินชะตา
อืม
วิ่งมากอดกับมาดามเดียโหภาพนั้นเนี่ย
อืม เอ้ยอันนั้นน่าจะน่าจะแข่งซีเกมปะ
อ่า ใช่ซีเกม
น่าแข่งซีเกม
เออโอ้โหวิ่งมากอดกอดกับมาดามเดียภาพนี้เป็นภาพจำเลย
อืม
ก็ เนี่ยอ่ะวันนี้ดราม่าของฟุตบอลไทยมันก็มาพร้อมกับการเถลิงแชมป์ของสโมสรบางกอกกล๊าสนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะคือ
อ่ายินดีด้วยก็อันนี้เราก็อย่างที่บอกนะว่า มันเป็นเรื่องของการใช้ภาษาการใช้คำ
อืม
มันเป็นสื่อที่มันออกในการเรียกว่าเอ่อสาธารณะ
ใช่
เพราะฉะนั้นการใช้คำพวกนี้มันต้องผ่านการกลั่นกรองมาก่อนนิดนึง
แล้วก็ระมัดระวัง
ระมัดระวังเพราะนี้ถือว่าตกม้าตายกันมาเยอะแล้ว
ใช่ ก็ต้องออกมาขอโทษกันเลยทีเดียว แล้วก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนหลายๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของแฟนบอล หรือว่านักวิจารณ์ด้วยกันเอง ก็ยังมองว่ามุกแบบนี้มัน
อืม
มันไม่ฮา
อืม
อ่า
ก็มันถือว่าเป็นการบูลลี่ระดับหนึ่งเนาะ
มันเข้าข่ายสองแง่สองง่ามไง
สองแง่สองง่าม
มันมันไปเชิงเออสิบแปด
สิบแปดบวกบวก
บวกอ่ะ มันก็เลยใครฟังก็ไม่ขำอ่ะ
อืม
พี่ตูนเนี่ยเขาก็เป็นแฟนบอลนะ
ไม่ไม่ขำแน่นอนแหละ
ไม่แต่พี่ พี่ตูนเนี่ยเขาก็เป็นแฟนฟุตบอลเหมือนกันนะ อ่ะ อย่างสโมสรของที่เขาเชียร์เนี่ย สเปอร์ บอลไทยแกก็ดู แกเคยไปดูที่สนามอยู่หลายเกมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแกเห็น
อืม
แกได้ยินอย่างเงี้ย แกน่าจะได้ยินแล้วแหละ แกน่าจะเกิดความไม่สบายใจ
โอ้แต่แต่บอกได้เลยว่าต่อให้พี่ตูนเป็นแฟนสเปอร์ขนาดไหนอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะต้องเป็นแฟนช้างศึก
อืม อืม นั่นนะ
น่ะจริงไหม
ทีมชาติไทย
ทีมชาติไทยยังไงก็ต้องเป็น
จะไปบอลโลก
โอ้โห
ใช่ไหม อู
เฮ้
<laughs> โอเค
อ่ะ
โอเคครับงั้นเราก็คงต้องขอฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับว่าการใช้คำ
อืม
ด้วยการที่ว่าทุกวันนี้สื่อเนี่ยมันเข้าถึงทุกคนหมดแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่รู้จักหรือว่าเป็นบุคคลทางบ้านเองเนี่ย
อืม อืม
ควรจะต้องมีการใช้คำอย่างระมัดระวังอย่าบอกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัว
ครับ
เพราะความจริงมันคือพื้นที่สาธารณะ
ครับ
โอเคครับขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ